อืม อื้อหือทุนมาห้าร้อยแตกมาสี่พันแล้วคุณผู้ชมครับอุ้ยช็อตนี้ รางวัลก้อนโตใหม่นะสองพันเจ็ด
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ก็สวัสดีทุกทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในเกมไก่กระตักกระตัก <laughs> จากค่าย พี จี นะครับผมไก่แจ้คึกขนองลูสเตอร์รับเบอร์จากค่าย พี จี อยู่กับน้องโกเหมือนเดิมนะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมรูปหล่อที่ชอบปั่นสล็อตวันนี้มาทุนห้าร้อยเบาๆนะทุนน้อยวันนี้ จะมาดูกันว่าผมจะปั่นสล็อตได้สักเท่าไหร่กันนะครับผมไม่ใช่กูหมดตั้งแต่ต้นเกมเลยนะไอเวท อ่ะขออนุญาต bet อืม เชื่อไม่มี bet ห้าบาทด้วยเอา bet สี่บาทไปก่อนละกันนะครับขำๆเทอร์โบไปเปิดเทอร์โบนะครับ อุ้ย อุ้ยดูเขาไหลดิ เชี่ยมาดีว่ะทรงโคตรดีครับคุณผู้ชม หุย นี่กู bet แรกนะเนี่ยเงินรางวัล super mega ไปคุณผู้ชมสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะเกมไก่แจ้ก็ เนี่ยรอลุ้น scatter คุณผู้ชม โอ้โหแล้วมันเข้าทุกรอบด้วยดิ หมุนนะไม่เข้าแล้ว <laughs> อุตส่าห์อวยไอเวน อุ้ยคุณผู้ชมอีกตัวเดียวจะเข้า free game มันต้องเข้ามาให้น้องโกะแล้วใช่มุ้ย ใช่มุ้ยใช่โอ้ยเข้าด้วยคุณผู้ชมโอ้โห อะไรก็เป็นใจไปหมดนะครับผมขนาด free game ลุ้นอีกหนึ่งตัวปกติมันจะเข้ายากจัด แต่มันเข้าให้ผมวันนี้ พี จี มาแจกหนักนะ เคแถวแรกมาได้มุ้ยครับ เค อุ้ย อุ้ยไหลไปลูก ทำดีคุณผู้ชมครับ เงินรางวัลก้อนโตมานะครับโอ้โหรางวัลเมกา ห้าร้อยสามบาทมา โอ้ได้ปั้นคุณผู้ชมโอ้โหนี่เบ็ดสี่บาทนะเนี่ยเข้าโคตรดีอุ้ย เอาอุ้ย เชี่ยเพิ่มหมุนด้วย ทุนห้าร้อยนะครับ โอ้โหกำไรมาโคตรไวอ่ะ แต่มาแปดร้อยแล้วคุณผู้ชมเราได้หมุนอือหือ คูณสิบหกแล้ว อุ้ยคูณสิบแปด อือหือ เชี่ยเงินรางวัลก้อนโตมาคุณผู้ชม อุ้ยโคตรฟินนะคลิปเนี้ยโอ้ย เงินมันหาง่ายขนาดนี้เลยวะ นี่ หยอกคุณผู้ชมโอ้โหช็อตเสียผมก็มีเยอะด้วย อันนี้ได้มาต่อ ต่อชีวิตคุณผู้ชม หนึ่งพันสองร้อย นะครับจัดไปวัยรุ่นฟรีเกม ผมเป็ดคูณยี่สิบหกแล้วนะครับเข้ายากอะนะ ตามสไตล์ของอุ้ยแล้วมันยังเข้า อุ้ย ปกติมันจะเข้ายากมากๆนะครับเวลามันได้คูณเยอะๆแล้วมันจะกวนตีนผมแบบว่า พอคูณเยอะแม่งไม่เข้าเลย นะครับผมรางวัลเมกามา อืมสองร้อยหกสิบเข้าโคตรดีไป อืม คูณสามสี่ สองหมุนนี้อะยังไง ทิ้งทวนให้น้องโกหรือเปล่า จะทิ้งทวนให้น้องโกหรือมุ้ย อืมสามร้อยสี่สิบนะครับ ช็อตนี้แตกหนักว่ะ bet สี่บาทแตกโคตรหนัก โอเคได้เลิกเพิ่ม bet ครับคุณผู้ชม ผมข้ามไปเลยข้าม step ไปเลยนะฮะ ห้าร้อย โอ้โห เอา bet ยี่สิบก่อนแล้วกันนะครับเลขกลมๆ จัดอุ้ย อ่ะสี่สิบไปเลยเวยเลย มาอย่างนี้ละ มาดีขนาดนี้แล้ว อืมไหลไปลูกพ่อทำดี โอ้ยคูณหกแล้วเอ้ยไม่ใช่หกหมุน เป็นสี่สิบครับคุณผู้ชม อุ้ย มาเงินรางวัลก้อนโตคุณผู้ชมไหลมาแปดร้อยเก้าสิบไป ไปต่อเรื่อยๆคุณผู้ชม อือหือ อือหือ ตีกันอย่างมันไก่สองตัวเนี่ยคุณผู้ชมดูดิ หมุนกี่รอบก็เข้าเคแถวแรกมาได้มุ้ยครับ อืม ซึบโอเค กูรู้แล้วว่ามึงแตกดีไป จัดไปลึง เชี่ยไม่เอาออโต้ละกันกดเองละ อืม อืม อืมทุนมาห้าร้อยแตกมาสี่พันแล้วคุณผู้ชมครับอุ้ยช็อตนี้ รางวัลก้อนโตใหม่แล้วสองพันเจ็ด เฮ้ยพอ ไม่เอาละ กลับมาที่เดิมนะครับเบสี่สิบ โอ้โห อุ้ย โอ้โห ดูหน้าร้อยแตกหมื่น เหลือจะเชื่อ เหลือจะเชื่อ โอ้โห สองพันนะครับ ไม่ต้องเข้าฟรีเกมมันก็แตกขนาดเนี้ย โอเคผมว่า อืม อืม อุ้ย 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 อือหือมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เชี่ยเบ็ดกี่ทีก็เข้า โห เอาจัดไปอ่ะ โอ้โห โอเค เหี้ย โอ้โห สองพันหกร้อย โอเคผมว่าผม เฮียมาทุน ห้าร้อยแตกหมื่นห้า โอ้โห อ่ะ มีเบ็ดห้าสิบป่ะวะ จะเคลียร์คุณผู้ชม โอ้โห มันมีแต่แบบ เกมนี้มันกวนส้นตีนนี่นะ อืม อ่ะเบ็ดยี่สิบ ไป อุ้ย โอเค อุ้ย แล้วเข้าฟรีเกมอีกครับ คุณผู้ชมครับ แปดหมุนนี้ ยังไงกันสิ โห เข้าโคตรดีอ่ะ ตอนแรก <laughs> เอาผมพูดไม่ถูกแล้วคุณผู้ชม ผมร้อนไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ใจเต้นตุบตับ โอ้ โอ้ย แตกโคตรดี อือหือ อือหือ โอ้ย โอ้ย หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก บาท มาทิ้งทวนรอบสุดท้ายด้วยคุณผู้ชม เงินรางวัลรวมไป เจ็ดพัน ครับ โอเคได้เลิก เลิก คุณผู้ชมสำหรับวันนี้น้องโกลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม อุ้ย